สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขณะนี้ผมอยู่ที่ลานจอดรถ หน้าศาลหลักเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับด้านขวามือศาลหลักเมืองจังหวัดสมุทรสาครกำลังพาทุกท่านเดินทางไปอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครเช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางการเดินทางกันอย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับเราเดินทางดูเส้นทางกันไปเรื่อยๆครับเพลินๆจากมหาชัยหน้าศาลหลักเมืองไปอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร เดินทางดูเส้นทางกันไปเรื่อยๆครับ แยกข้างหน้าเลี้ยวขวาครับ ข้างหน้าตึกข้างหน้าเป็นศาลจังหวัดสมุทรสาครครับ เราเลี้ยวขวา ขับตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับด้านซ้ายมือศาลจังหวัดสมุทรสาคร เลี้ยวซ้าย แล้วขับตรงยาวไปครับ ด้านซ้ายมือศาลากลางจังหวัดสมุทรสาครครับด้านซ้ายมือเราขับตรงยาวไป แยกข้างหน้าเลี้ยวขวาไปถนนเอกชัยเลี้ยวซ้ายไปถนนพระรามสองตรงไปอำเภอกระทุ่มแบนเราขับตรงไปครับ ข้างหน้าเลี้ยวซ้ายไปเพชรบุรีตรงไปกระทุ่มแบนไปกรุงเทพเลี้ยวขวาเราไปทางกระทุ่มแบนครับ เดี๋ยวเบี่ยงซ้ายข้างหน้า แยกมหาชัยครับ ไปเพชรบุรีไปสมุทรสงครามเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาไปกระทุ่มแบนไปกรุงเทพเราเบี่ยงขวาครับ ไปกรุงเทพใช้ถนนทางหลวงหมายเลขสามสิบห้าหรือถนนพระรามสองขับตรงไปครับไปอำเภอกระทุ่มแบนเบี่ยงซ้ายเราเบี่ยงซ้ายครับ เบี่ยงซ้าย แล้วขับตรงยาวไปครับ ไปสมุทรสาครเลี้ยวขวาข้างหน้าไปอำเภอกระทุ่มแบนไปอำเภอพุทธมณฑลนครปฐมขับตรงไปเราขับตรงไปครับ ไปถนนพุทธมณฑลสายสี่ไปถนนเพชรเกษมไปพุทธมณฑลไปนครปฐมไปกรุงเทพขับตรงไปไปอำเภอกระทุ่มแบนเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าเราเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าครับ เบี่ยงออกซ้าย ขับตรงยาวไปครับ แยกข้างหน้าเลี้ยวขวาไปอ้อมน้อยไปกระทุ่มแบนขับตรงไปเราขับตรงไปครับ เข้าสู่เทศบาลเมืองกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร เราขับตรงไปครับ ขับตรงไป เข้าซอย แยกข้างหน้าไปที่ว่าการอำเภอกระทุ่มแบนเลี้ยวขวา ไปตลาดกระทุ่มแบนเลี้ยวซ้ายเราเลี้ยวซ้ายครับ ข้างหน้าด้านซ้ายมือเป็นตลาดกระทุ่มแบนครับเดี๋ยวเราหาที่จอดรถ ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ